สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Peerada วงษ์ละคร ห้อง สอง เลขที่ สามสิบแปด สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ สยามานุสสติ ใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยัง ยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวย หมดสิ้นสกุลไทย